หนักมากค่ะทุกคน ดู แบบว่าตกหนักเกิน ดูค่ะทุกคนดู ดู ตกหนักมาก ตอนนี้หนูแหม่มอยู่ข้างทาง ไปบ่ได้ ฝนมันตกแฮง โอ้ย พายุมันเข้าหรือยังไงนี่ไม่รู้ ตกหนักมากทุกคนดู แนมเห็นบ่ล่ะ มันแบบมืดมัว มืดฟ้ามัวดินแฮง มืดฟ้ามัวดินมากๆ ค่ะทุกคน หนูแหม่มจะกลับบ้านจังได๋ยังบ่รู้เลยเนี่ย คือมันตกแบบมันมืดมามากโดยที่เราไม่ตั้งตัวเลยค่ะ ตอนนี้แบบสุดยอดเลยอะ ดูน้ำจาก น้ำมันไหลลงเลย ดูน้ำมันไหลลง ดู ดูฝน อันนี้อยู่บ้านโนนสูงนะคะ อยู่บ้านโนนสูงค่ะทุกคน อยู่ใต้ฮ่มไม้อะ อยู่ใต้ต้นมะขาม โอ้ยเนาะ ให้กลับบ้านก่อนกะบ่เนาะ พายุเข้าถึงวันที่ 4 ประมาณถึงวันที่ 4 เหมือนมั้ง มาแล้ว ฝนมาแล้ว คันแทนาข่อยสิขาดอีกบ่ละเนี่ย คันแทนาข่อยสิขาดอีกบ่ละเนี่ย ดู แบบว่าน้ำเยอะมาก ฝนตกแฮง สิไปก็บ่ได้ มันมืดมาก ฝนมันหนัก มันมืดแฮง มันเดินทางบ่ได้อะ มาค่อยรอให้ฝนมันชะลอก่อน จั่งค่อยสิกลับเข้าบ้าน มื้อนี้ก็จักเป็นอีหยัง ออกมาจากบ้านก็บ่ทันได้ขายของซ้ำทุกคนเอ้ย รถบ้าบ่ไล่รถรับส่งนักเรียนน่ะแหม อันนั้นมันมาถอยรถเนี่ย ชนดากรถหนูแหม่ม ชนหน้ารถหนูแหม่มแหม หนำซ้ำมันยังบ่ลงมาเบิ่งเฮาอีกต่างหากนะ โคตรแย่เลย มันซื้อใบขับขี่หรือบ่จั่งใดก็บ่รู้ อันแบบว่าเพิ่นมาส่งนักเรียนเนาะ ประมาณ 4 โมงแหละ มาส่งนักเรียน มาจากโรงเรียนเทพสถิตเนาะ เพิ่นก็มาส่ง เฮาก็ขี่รถตามก้นเพิ่นมาแหละ แต่อยู่ห่างกันแบบประมาณ 5 เมตร 6 เมตรพุ้นล่ะ แต่ว่าหนูแหม่มก็เปิดลำโพงเนาะ หนูแหม่มก็เปิดลำโพงอันนี้นะ แล้วทีนี้ก็เปิดแตรละอันบอกนำว่า เพิ่นถอยมาก็เลยเปิดลำโพงแล้วก็เปิดแตรรถใส่เนาะ บอกว่าอย่าถอย อย่าถอย อย่าถอย บ่ฟังเฮาสักคำเลย มันก็ถอยจวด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 มาก็มาชนเอาหน้ารถเฮานี่ติ โชคดีที่ขาหนูแหม่มมันแค่ถลอกเฉยๆนะ มันก็บ่ได้เป็นอีหยัง แต่ว่ารถเพิ่นนั่น กาบมัน อันแบบท้ายรถกาบมันถลอกมั้ง มันแตกออกมาน่ะ มันเป็นแผ่นเลยนะ แล้วทีนี้หนูแหม่มก็ว่า เป็นหยังจั่งถอยรถลงมา คือจั่งเพิ่นก็แค่ เพิ่นว่าเพิ่นสิเลี้ยวมา เพิ่นสิถอยหลัง เพื่อที่จะย้อนศรแหม มันบ่แม่นที่ย้อนศรน่ะแหมทุกคน ถ้าเว้าถึงว่าถ้าเอาความผิดน่ะ ผิดเต็มๆ เลยคนขับรถนั่นน่ะ มันเหมือนกับมันบ่มีใบขับขี่ขับหรือจั่งใดบ่ฮู้ รถรับส่งนักเรียนของโรงเรียนเทพสถิตอะค่ะ โรงเรียนเทพสถิตอะ ขับรถบ่มื่นหูมื่นตาเลย เส้นไปส่งนักเรียนบ้านหัวช้างอะค่ะ เส้นที่แบบว่ารถตู้คันสีขาวไปส่งนักเรียนบ้านหัวช้างอะ หนูแหม่มก็ว่า เอ้า ขนาดถอยรถมาชน คือจั่งหยังบ่ลงมาเบิ่งแหน่ว่าเขาเป็นหยังบ่เป็นหยัง เพิ่นก็แค่ชะโงกหน้ามาเบิ่งแหมทุกคน มันน่าเป็นตาเจ็บใจบ่ ข้อยซวยตั้งแต่นั้นมาเลย ข้อยขี่รถออกมา ข้อยก็ขายของก็บ่เห็นได้เนี่ย ฝนก็มาตกห่ำอีก โอ้ย จะแม่นอันเวรกรรมอีหยังก็บ่ฮู้ ขี่รถออกมาบ่เห็นได้อีหยังซ้ำ ก็ซวยซับซวยซาก ฝนก็ตกห่ำ ขายของก็บ่เห็นได้นี่ ของก็ยังเอาเยาะเอาแยะเต็มเลย ของก็ยังเต็มอยู่พี่น้องเอ้ย เฮ็ดบาปเฮ็ดเวรข้อย ให้แต่ข้อยขายของได้ก่อนก็บ่ จะแม่นซวย จะก้าวขาใดออกมาก่อนก็บ่รู้ <laughs> จะก้าวขาใดออกมาก่อนก็บ่รู้พี่น้อง คลิปนี้ก็ติดฝนค่ะ ติดฝนอยู่ใต้กกมะขามใหญ่นี่ อันกลางบ้านโนนสูง อยู่กลางบ้านโนนสูงค่ะ คลิปนี้ก็พาทุกคนมาตากฝนนำกัน เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ก็ขอกำลังแรงใจทุกคนเด้อ สวัสดีจ้า